สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป ทักทาย เอฟ ซี สุผู้สุคน พ่อใหญ่กับยายบลพากันมาหยังมาติบัดนี้ พ่อใหญ่กับยายบลพากันจะไปบ้านลูกสาว ไปบ้านยอนนา แต่ว่าพากันมาเส้นโกเทนเบิร์กพี่น้อง ผ่านอ่า เมื่อกี้นี่ผ่านใน สวนสนุก โกเทนเบิร์กหรือว่าเยตบอยมาเมื่อกี้พี่น้อง ยายบลบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกมันเหลื่อมตา ตะเว็นกำลังเซะส่องตาพอดีพี่น้องช่วงแลงๆพอพ่อใหญ่เลาเสร็จงานแล้วไง เราเสร็จงานแล้วก็เลย กินอาหารเย็นเรียบร้อยแล้วเราก็เลย มา เบิ่งต้นไม้เปลี่ยนสีพี่น้อง
See.
บ้าน วัด
sixteen that would be forty-two Swedish krona.
อ๋อ บอกเขาเบิ่งอันนั้นอันนี้ดีดี เอาพี่น้อง สะพาน โอ้ยโอ้ยง่วงนอนขึ้นรถแล้วก็เลยง่วงนอนพี่น้อง สะพานวงแหวนเขา สะพานวงแหวนเขา เยตบอย พี่น้อง รถไฟ รางรถไฟรถไฟลากอิหยังบ่พูน ลากตู้คอนเทนเนอร์ ตู้คอนเทนเนอร์ ช่วงนี้ใบไม้กำลังจะเปลี่ยนสีแล้ว ฤดูกาลใบไม้ เปลี่ยนสี โอ้ย เมืองเยตบอย รถไฟพี่น้อง โชเฟอร์ <laughs> ไอ้บนว่าสิบ่มา เลาว่าบ่ไปบ่ได้ดอก อยากยามใดจั่งสิกลับมาฮอด นอนไปในรถเลาว่า พักผ่อนไปในรถเพิ่นว่า ก็เลยกินอาหารกินหยังแล้วก็เลยขึ้นรถมานำเลา ไปหาสบู่ก่อนพี่น้องบัดนี้ได้แนวกินแล้ว โซนทางใดน้อสบู่บัดนี้เนาะ เบิ่งคนลาก คนลากกะต่านำก้น <laughs> คนลากกะต่านำก้นยายบล เอาแต่แนวจำเป็นล่ะพี่น้อง เอาแนวจำเป็นแนวมันสำคัญบ่แม่นหยังเลยคือแบบ ของเอ่อที่ว่าอยู่ใกล้ใกล้บ้านน่ะมันมันหาบ่ได้จั่งซี้นะมันบ่มีนะพี่น้อง เราก็เลยมาหาเราก็เลยมาเอาไกลไกลพี่ซั้นเดะ เอาเดี๋ยวยายบลอั่นหาเบิ่งสบู่ก่อนพี่น้อง ยายบลหามาเที่ยวก่อนนี่เห็นแป้งเห็นสบู่ เห็นอยู่ทางพู้นมาเที่ยวนี้บ่เห็นมันย้ายไปบ่อนใดวะ นี่มีแต่ขนมบัดนี้มีแต่ของกินบัดนี้ อืมหาแนวเจ้าของอยากได้บ่มีบัดนี้ตายตาย มาร้านไทยปกติแหละมันจะมีนั่นน่ะพี่น้อง โอ้ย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 แต่ว่าของแพงอยู่เด้อ ของแพงอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อืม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  พ่อใหญ่ไปจับหน่อไม้กระป๋องให้ยายบล ไปจับหน่อไม้กระป๋องให้ยายบลเอาบ่พะนะ โอ้ยแพงกะด้อกะเดี้ย ม่วน นี่เออบักฮุ่งมีนี่ว่า <laughs> น่าลิงปลาปะยาเด้อลูก
Mm.
นี่ลูก
Mm. Thousand baht. Kilo.
เท่าสันบาทกิโล Thousand บาท กิโลละพัน <laughs> Thousand บาทกิโลแล้วแล้ววะ ว่าไงพี่น้องผักแป้นกำละ ยี่สิบสี่โคนเก้าสิบ
Se- se- seven hundred.
ฮะ
Seven hundred.
เออคูณแล้ว seven hundred <laughs> เจ็ดร้อยห้าสิบ hundred seven hundred เจ็ดร้อยบาท โอ้ยยายบนหาแป้งบ่ได้พี่น้องนี่ไปหาใส่บาทนี่โอ้ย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 นี่เด้หมู่หนึ่งอ่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ นี่กับอ่าอิหยังก็ โหระพา นี่กะเพราดาราลิง รู้น่ะ รู้น่ะ กะเพรา โอ้ร้อยโคน <laughs> โอ้ กำละร้อยพี่น้อง
Finit.
ไปไปไป บ่ได้ดอกไปหาเลาะบ้านเฮาพุ่นละ สบู่กับอิหยังก่อมันผักกะแยงพี่น้อง ร้อยโคน โอ้ยตาย อืม ร้อยโคนร้อยโคน โอ้ยหาแป้งบ่เห็นมันมันมีอยู่แหละแต่ว่ามันหาบ่ถูกล็อกเขา บ่แม่นแป้งสบู่สบู่ สบู่ยายบนเบิดซั่นเด้ เพิ่นบ่ซื้อแนวไปให้หลานจักสิซื้ออิหยังปานนั้นแล้วว่ะ ไป
Electric Tesla.
ฮะ
Tesla. Electric.
Electric รถอัน รีโมทรถอิหยังก็ รถไอ้ชาร์จแบต ไซก้อนไซก้อน ไซก้อนฟรุต แพงมีแต่แนวแพงๆพี่น้องของไทยบ่แม่นถูกเด้ อ่ะน่าลิงอ่ะ ไซก้อนฟรุตพี่น้อง เย็นละอากาศเย็นแล้วส่วนสิกลับฮอดบ้านก็เดึกเด้อบาดนี้ ส่วนสิไปฮอดบ้านลูกสาวแล้วอีก หาสบู่บ่เห็นมันนี่แม่ เราสิไปจับตะแป้ง ไอ้เพิ่นว่าบ่เอาแป้งมันยังอยู่แป้งอ่ะพอดีใส่ซอฮอดได้เมื่อก็เบิดพอดี แป้งอัน เด็กแป้งแค่แป้งจอห์นสัน เนี่ยบนใส่จังสัน อันนี้เพิ่นน่ะ ถามมาอยู่สิเอาแป้งแม่นบ่ มันได้แป้งที่เราซื้อไปให้น่ะแป้งบ้านเขาเจ้าน่ะมันบ่หอมเด้มันบ่ได้มีกลิ่นหอมเด้ เป็นแป้งอีหยังบุเป็นแป้งเป็นยาหยังไงก็บ่รู้ แล้วสิซื้อให้แต่ยายบดสามปุกหรอกสามกระป๋องแล้วอยู่บ้าน ยายบดบ่ใส่ สิไปเอาพุ่นละเห็นอยู่ร้านหนึ่งอยู่เห็นอยู่ร้านหนึ่งอยู่ร้าน ขายอ่า ของทุกอย่างเบ็ดเตล็ดอยู่อยู่ห้างอ่ะ เลาะบ้านเลาะ บริษัทรถบัสแล้วน่ะ เห็นอยู่สบู่ ขึ้นเขาไปแล้วบัดนี้พี่น้อง แล้วผมก็ว่าอยู่เราคือพากันเราคือพาลัดเข้ามาใน ในเยตบอยในโกเทนเบิร์กคักแท้ว่ะ ทุกเทื่อสิออกไปรอบนอกได้ไปบ้านลูกสาวเรา เอาพี่น้องไปบ้านนี้ สวนสนุกเยตบอยพี่น้อง ดาลิงหรือ บอกให้เจ้าผัวเบิ่ง แกนคอนยอน กับไอ้ยังก่อนรถไฟตีลังกาพี่น้อง สวนสนุกเขานี่แหละยายบนมาเที่ยวนี่แหละกับพ่อใหญ่ มาปีแรก มาปีแรก คนหลายหลาย คนหลายหลายจากว่าติดโควิดนี่จากว่าติดไปไข่อยู่เป็นเดือนเนี่ยพี่น้อง มานี่ล่ะนี่ เอารถมาจอดไว้ตั้งแต่ อ่ามาดิไป เริ่มออกนอก เริ่มออกนอกเมืองแล้วบัดนี้ สิไปบ้านลูกสาวได้บัดนี้บ้านลูกลูกสาวพ่อใหญ่รุ่นนี้ต่อ เราพาแวะเข้ามา เราพาแวะเข้ามาซื้อของพี่น้อง มาซื้อหยังมาติมาซื้อเอาอัน โอ้ยสะออนต้นไม้เปลี่ยนสี มาซื้อเอาน้ำปลาร้ามาซื้อเอาข้าวสารพี่น้อง อืม หมากับเขาบ้านไม่ได้ดอกพี่น้อง เขาพากันไปกินเลี้ยงร้านอาหาร กินเลี้ยงร้านอาหารพ่อใหญ่บ้าน เอาอันตัวนี้ไปใส่ไปใส่ฟืน เอาตัวนี้ไปใส่ฟืนให้เขา นี่บ้านเขาอ่ะพี่น้อง อันนี้เป็นโรงจอดรถ เป็นโรงจอดรถ สองสองประตูเลยเด้ นั่นประตูเข้าบ้าน อันเป็นหน้าบ้าน แล้วก็ อหย่างของเขาบ่ทั้ง ตรงไปไงแล้วสิเอาตัวนี้พ่วงเมื่อบัดนี้ ไปเก็บฟืนใส่ไว้ให้เขา เดี๋ยวเขาไปพ่วงเอาบัดนี้ วันเกิดเขาเขาพากันไปเลี้ยงวัน เฮ้ยวนหนาวพี่น้อง เอาของมาให้ เอาของมาให้เอาใส่ถุงกระดาษ พวกแอปปงแอปเปิลพวกนี่กินนั่นแหละเอาใส่ถุงว่างไว้หั่นล่ะ เมืองบ้านเขาติด โซลาร์เซลล์เบิดเลยพี่น้องหลังคาดำๆนั่นแผ่นโซลาร์เซลล์เด้อ ตอนนี้ กำลังสิทุ่มหนึ่งพี่น้อง
Wow.
อืม
I think we're back.
It's okay. เออ มันก็เข้าไปได้อยู่เด้ล่ะเนาะดาลิง <laughs> โอเคอยู่เด้ล่ะเออโอ เคเออเออเออโอเค
Pippi in there.
It's okay. แล้วแล้วพี่น้อง ไปเมื่อบาดนี้ เอารถเขาเอาแนวไปใส่ฟืน เว้ยคือหนาวแท้ ลงรถแต่ละข้าวคือหนาวแท้ ไปเมื่อบาดนี้พี่น้องเมื่อเมื่อ